วานาเมตังสเมตาปทันตาวิคิตกิตาปริตังมนันตุสักเคกาเมจรูเปเกริสิกนาตเตจันตลิเขวิมาเน เยเประเถจคาเมตรุวนาคะเนเทวตุมิเกเตภูมาจันตุเทวสลามิตเมนยักขคันทัพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสังทโวเมตุนันตุธัมมัสสวนากาโลยมทันตาธัมมัสสวนากาโลยมทันตาธัมมัสสวนากาโล อายัมปทันตา สุนันโทเยเทวาสังฆาสมากตาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งท้าวพรหมสวิมานอันยังเยด ครับพระตนเจ้าวิเศษสายแสงทางพระจันทร์จรยังพงพ้นราชมีหงวิหาพระลาหัวสุรินทาตนนพระโมนาตุเวนตนตะลุมีมาเปรียบความกับพญายมราชเจ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดี
คือก่อนใหญ่แท้ปู่
มาอยู่ใต้นี่เจ้า หาสนก่อนบัดสนมันผูกไว้ ไม่ออกก่อนบัด สนมันได้ผูกป้องมันได้ผูกตายผูกเป็น ตัดไป สองปอง
มาทำไม
กดออก นี่มันเขาตัดกิ่งแก่บ่ได้เลยตัดออก เปิดโซ่เปิดลาไปยาเด้อเปิดโซ่เปิดลาไปเปิดคุ้มในทางในคนเด้อ เปิดโซ่เปิดลาเปิดเป็นมันอะไรจัง มา
เขียนนี่คือแล่นเองบ่ค่ะปู่
อนิจจาวทังคาลาอุปาทเวธัมโมเอติสังโฆปัสสโมสุโขนิจจาสังขาราอุปาเทสังโฆปัสสโมสุโขจังเตสังโฆปัสสโมสุโขอาจิรังวัฏุเปติ มัมกะมามานิมัมมาบะมา โมเปิดเทพกาเป็นเลขของบอกอาจารย์เป็นตัวชัดดู กุศลธรรมะกุศลธรรมะปัจจกธรรมะสุขายเวทนาเวทนาเวทนาวิยาธรรมะวิปากธรรมะเวทนาเวทนาอุปาย มาติวัติ มาติวัติว่า สมิมีนาสังขิโมปมาจมาเทวะปวันตุมีมหาปุญโญมาลาโภวิโตปิมุมิมิปะปะรุปิมิบารุปิมิปะปะรุปิมิปมาจมาเทวะปวันตุมีมหาปุญโญมาลาโภวันตุมีมิเตปวิมามิมิมาปุญโญปิมิปะปะรุปิมิปะปะรุปิมิปะปะปมาจมาเทวะวันตุมีมหาปุญโญมาลาโภมิเตปิมิปะปะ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 ปมาจมาเทวะปิมิปะปะหรือเทระตัวละเทระตัวละ ตัวแรก โอมมาติมาติวาปันตุมีมหาปุญโญมาลาภมิเตภุมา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 ติวาปุญโญมหาปุญโญ แต่ดอกมามือออกมาไปถึงบาปาผมมาติมาติวาปันตุมีมหาปุญโญมหาลาภมิเตภุมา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  ขันบอกมาไปโชคลาภบารมีออกมาไปพุทธไปเกิดจะได้ทายทำใหม่เป็นเลขเป็นเบอร์ มันตัวกระจัด มามาปุญโญมหาลาภมิเตภุมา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 ติวาปุญโญมหาปุญโญมหาลาภ มิเตภุมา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  อีตัวแรกก็ตัวแรกได้เด้อ
มันก็เป็นตัวใดล่ะปู่หั่นน่ะ
ตัวแรก ให้สามตัวได้
ปู่ว่าตัวใดตัวแรกนะ
สามตัว ถ่ายทำไปถ่ายออกเขียวออกเด้ เลขศูนย์
0 โอ้เลขศูนย์
ตัวเดียวเลขศูนย์ตัวแรก
ตัวแรกเลข0นะครับ
เสือสามตัวเนาะ เสือสามตัวเด้อมีเลขศูนย์ คือเก่าตัวเลข มาคือเก่าตัวแรกเลย ตัวนี่ตัวเลขศูนย์เด้อ เขียนกันเลขศูนย์
เลขศูนย์ งามเลยนะปู่
เลขศูนย์เด้อ เอาถ่ายเห็นแต่ ขันน้ำมนต์ได้จะถ่ายตัวผู้เห็ดเด้อ ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาทุขายเวทนายสัมยุตตทุขายเวทนายสัมปยุตตธรรมาทุขายเวทนายสัมยุตตทุขายเวทนายสัมยุตตมาทุขายเวทนายสัมยุตตธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาสังเกตสังเกติกาธรรมาสังเกตสังเกตกปตกตวิจารธรรมาอวิตกาวิจารมัจจธรรมาอวิตกาวิจารธรรมาปีติตกธรรมาสุเอกธรรมาสุภาธรรมาพามานายมะตปาธรรมา สมิเมนตังสิมุปมาสมาธิบาวันตุมีมหาปุญโญมหาลาภมิเตภุนโมเวปิงบาปาปิงบาปาปิงบาปาหาเรือกันได้หยุดเลย ปิงบาปาหาเรือ กีดังนี่ปีปีดังหนึ่งยังก็เกิดมีกระทัง หยุดแล้วเนาะ
แล้วตัวใดเดี๋ยวปู่บัดนี้
เจ็ด เลข 07 เลขเจ็ด
07 ได้มาสองตัวแล้ว
7
เลขเจ็ดเด้อ
ที่27
เลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดได้เลย คันที่แค่สองตัวก็ได้ของคนก็ว่า หกก็ได้เจ็ดก็ได้
07
คนมาบอกนะไปซ้ำแต่เอาบ้างก็ ไปซ้ำให้ แต่เลขที่เลขเงาที่เป็นเลขเจ็ดเนี่ยตามที่เคยเบิ่งมาเห็นมาแต่คน
ก็ว่าเลขเจ็ดเลยปู่
เอฟซีว่าจะเป็นเลขหกอะแต่เพิ่นเนาะ แต่ทั้งสองนี่ว่าทั้งนี่ว่าเลขเป็นเลขเจ็ด ยังตัวหนึ่งบัดเนี่ย เลขเจ็ดเลขเจ็ด มาเหมือนเดิมนะ เมื่อก่อนก็เป็นเดิม นั่นคือเก่า
07
70 07เด้อ70มาแล้วสองตัวแล้ว ตัวที่สามทิศตะวันตก ทิศใต้ เป็นบอกอยู่ทิศใต้ด้วยมาคือเกาวะเลยคือเกาวะ
ตัวที่สามป่ะค่ะ
เยเมนาปุญญกเมนาอุปตยากนุตระจาริโยปการะจมาตาปิตายปิยมังสุริโยทิมาราชากุณวันตนาราปิจาปมัมมารายินตาจโลกปาราเทวตาจมเวทามันตจมาจตาเวริกาปิจา เบตาตุกิยันตุปุญญม แปดป่ะ
อืม
แปดป่ะ
คืออยู่ค่ะปู เริ่มเกี่ยวแล้ว
870
ตัวใดก็ค่ะปู่จ้ะ
เดี๋ยวรอเป็นหยุดก่อน
เป็นเรียนเองเลย
มาทีหลังอยู่ที่นี่อยู่ปีตะลิงตะลิงมันยังอยู่เปมันอยู่ โอ้โห ถ้าหยุดกะงั้น ทุกขปตายวะปิตาวิหิตังวิหิตังปตาวิหิตังปตายะ ปยาหุตุสัพเพปยังตังยังเปยัง สังกเตวะกิเม อนุรักขันตุ เลขแปดงามเลยเนาะ หักหามเลย
วงเลขเก่าได้ปูบัดนี้
ฮะ
บ่จอดกันเป็นเลขเก้าได้ปูบัดนี้
ตามที่เห็นนะอันยุดได้กับพ่อ
อืม
นะตัวได้กับยุดเบิ้งแล้วบัดนี้ หยุดละ อีกตัวเดิมด้วยนี่ ตัวเก่าตัวนั้น
ตัวใดปู
870
870
ตัวนี้ตัวนั้น กัน870เนาะ จะไปหลายตัวหัวลงไปดูกัน
คือว่าเก่าได้ปู
ปูเขียนลงไว้ผมนำนะครับผมเขียน 367ครับผม
มันแม่น 367บ่ล่ะเดี๋ยวได้ปู
แม่นบ่ครับผม
เดี๋ยวเด้อมันบ่ได้ตัวนั้นเด้อ
บ่แม่นบ่
บ่แม่นได้ปู
ปู
เล่นตัวนี้แหละเล่น50เด้อ
เน้น 50
50 กับตัววงกลมไป
อ๋อเน้นเฉพาะตัววงกลมนะครับตัวที่จะสร้างกุฏินะครับผม
วงกลมไป จะได้กับคือคนเห็นสองตัวได้76มาไม่เห็นมานี่แหละ จะตัดเอาแต่ที่ว่าหลายตัวนะที่หลายตัวก็เขียนในใบให้ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
ครับ
กันสองตัวก็ตีไปเลยนี่แถวนี้แถวนี้เอาไปเลย